สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีมีนนะคะ มาแล้วนะคะ คลิปดาวพฤหัสบดีย้ายราศีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีนพฤหัสย้ายราศีก็เรียกว่าเข้าภพที่ดี ไม่ได้เข้าภพที่เสียนะสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ จัดอันดับมาเป็นลำดับที่เจ็ดนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ อุ๊ยทำไมให้คนลัคนาราศีมีนมาเป็นอันดับเจ็ดนะคะ ความจริงดาวพฤหัสเขาก็เข้าภพที่ดีนี่นะคะ แต่ ดาวตรีเทพดวงอื่นๆนะคะ ตบเท้ามาเรียกว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แม่หมอก็ต้องเตือนไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าอะไรที่เราต้องระวังสำหรับคนลัคนาราศีมีน แต่แน่นอนถ้ามันเกิดเหตุอะไรที่มัน ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นในปีนี้ เรายังมีเพื่อนที่ดี เรายังมีญาติพี่น้องครอบครัวคนดีๆ คอยให้การช่วยเหลือ คอยให้ความร่วมมือกับเราอยู่นะ สำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะอ่าเปิดประเด็นมาเลยนะคะ เราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของดาวพฤหัสย้ายกันก่อนนะคะเขามาเขาย้ายมาครั้งเนี้ย เขามาช่วยเหลือคุณนะสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ เรียกว่าสัมพันธ์ลัคนาโยกหน้าลัคนาเลยสำหรับดาวพฤหัสบดีนะคะ ก็เรียกว่า พฤหัสเข้าภพสหัชชะนะคะ ดาวพฤหัสก็เป็นดาวประจำตัวของคุณด้วยนะสำหรับคนลัคนาราศีมีนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนในภพการงานด้วยนะคะ ใครที่เคยทำงานอยู่กับที่เปลี่ยนสมัยนะคะ ในปีนี้คุณจะต้องบุกต้องลุย ต้องเดินทาง ต้องติดต่อประสานงานนะคะ ในปีนี้นะคะ เหมือนกับว่าดวงบังคับให้คุณออกจากถ้ำมาเนาะคุณลัคนาราศีมีนนะคะ เรียกว่าจะต้องมีการสื่อสารติดต่อประสานงานแล้วแหละนะเพราะว่าดาวพฤหัสเขาเข้าภพสหัชชะแล้วนะคะ เรียกว่าใครที่ไม่ค่อยติดต่อพี่น้องต้องติดต่อบ้างนะ ใครที่ไม่ค่อยติดต่อเพื่อนต้องติดต่อบ้างนะคะ ในช่วงนี้นะนะคะ เพราะถ้าคุณไม่ติดต่อคุณจะขาด connection ที่ดีนะคะ คุณจะขาดคนที่คอยช่วยเหลือให้ความร่วมมืออุปถัมภ์คุณด้วยนะคะ เพราะว่า ดาวของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อนที่ดีคนที่ดีเขาไปอยู่ที่ภพสหัชชะเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นก็ ใครที่แบบห่างหายจากสังคม จากเพื่อนฝูงจากพี่จากน้องต้องลองติดต่อเขาบ้างนะคะ ใครที่ทะเลาะกับพี่กับน้องที่ผ่านมานะคะ ช่วงนี้ต้องปรับความเข้าใจกันนะคะ เพราะว่าคนเหล่านี้แหละที่เขาจะเป็นคนคอยช่วยเหลือ คอยอุปถัมภ์คุณนะ ถึงแม้ว่าคุณจะคิดว่า เออ พี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยนะคะ ที่เรารู้จักมาเนี่ยนะคะ ก็ไม่เห็นว่าจะช่วยเหลืออะไร ไม่ได้มีกำลังอะไรที่จะช่วยเหลือเราได้เลยอะไรประมาณนี้แต่คุณจะรู้ได้อย่างไรนะคะ เพราะว่าพี่ๆน้องๆคุณเขาอาจจะไม่ได้มีกำลังช่วยเหลือคุณ แต่เขาอาจจะมี connection ที่เขาสามารถดึงมาแก้ปัญหาให้คุณได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีน เราต้องบอกแบบนี้นะคะ อย่างเช่นพี่คุณไปเจอคดีความอะไรประมาณนี้นะคะ ไปเจอคดีความโดนคดีมานะคะ ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะคะ ปรึกษาใครก็ไม่ได้นะคะ หาคนที่คอยช่วยเหลือก็ไม่ได้ ก็ลองหันไปปรึกษาเพื่อนหรือว่าพี่น้องของเราดูนะคะ เขาอาจจะไม่ได้มีสถานะหรือว่าสภาพชีวิตที่มันจะช่วยเหลือคุณได้ แต่เขาอาจจะมีคนรู้จักนะคนรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขานับถือที่เขาพอจะไหว้วานมาช่วยเหลือคุณได้ไง สำหรับคนลัคนาราศีมีนเราต้องบอกแบบนี้นะนะคะ เอาตรงๆนะ เอาแบบความจริงเลยนะ ถ้าดูมุมดาวคุณมีปัญหาอยู่นะ ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะ มีปัญหาเรื่องของอะไร เรื่องของโชคลาภหรือว่าอะไรบางอย่างของคุณเนี่ยนะคะ มันยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าเท่าไหร่นะคะ ดาวลาภะของคุณอะดาวเสาร์อะเป็นดาวลาภะของคุณ เขาสถิตภพวินาศนะคะ แล้วดาววินาศไปไหน ดาววินาศไปทับลัคนาคุณนะ คนลัคนาราศีมีน ถ้ามองให้เห็นภาพอะคือเดี๋ยวจะจำลองสถานการณ์ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะว่า มันเป็นลักษณะยังไงล่ะแม่หมอนะคะ ก็เหมือนกับเราอ่ะอ่า เอาเงินไปลงทุน กู้เงินมาลงทุนอะไรประมาณนี้นะคะทำกิจการอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ปรากฏว่ามันล้มเหลวมันผิดพลาด กลายเป็นว่าเป็นหนี้เป็นสินท่วมหัว ต้องมารับผิดชอบเรื่องของหนี้สินอะไรประมาณนี้เกิดคดีความฟ้องร้องอะไรเกิดขึ้นนะคะ นี่แหละที่ลักษณะของดาวของคุณมันจะเป็นคล้ายๆแบบเนี้ย ทีนี้ใครจะช่วยเหลือคุณได้ล่ะทีนี้นะคะ ใครจะช่วยเหลือคุณได้ที่ผ่านมาเนี่ย นะคะ ดาวพระราหูอยู่เรือนการเงินของคุณนะ พระราหูอยู่เรือนการเงินค้นทรัพย์โอ้โห รายจ่ายเพียบใช่ไหมคะสำหรับคนลัคนาราศีมีนที่ผ่านมานะคะ แต่พอมาตอนนี้พระราหูมาทับลัคนาเลยนะคะเรียกว่า มันจะเจอเรื่องของคดีความนะ ให้ระวังเรื่องของคดีความสำหรับคนลัคนาราศีมีน แล้วก็เรื่องของความเครียด ความวิตกกังวล แต่ตัวช่วยไหนที่เขาจะช่วยคุณได้ นั่นก็คือเพื่อนฝูง เพื่อนฝูง สังคม พี่น้องนะคะ ที่เขาจะพอช่วยเหลือคุณได้นะคะ อย่างน้อยๆถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีเงินมาช่วยเหลือคุณ ไม่ได้มีเงินให้คุณยืมเยอะๆ แต่เขาอาจจะมีแหล่งเงินทุนที่เขารู้จักที่เขาจะสามารถแนะนำคุณได้นะ ต้องบอกแบบนี้สำหรับคนลัคนาราศีมีน หรือว่าใครที่แบบว่าไปเจอเรื่องของคดีความอย่างเงี้ยนะคะ ไปเจอเรื่องของคดีความนะคะ ถ้าปรึกษาเพื่อน ปรึกษาญาติพี่น้องนะคะ เขาอาจจะแนะนำทนายดีๆให้ก็ได้นะสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะพฤหัสเข้าภพที่สามอันนี้ถือว่าดีเหมือนกันนะคะ สัมพันธ์ลัคนานะคะ จะมีเพื่อนมี ญาติพี่น้องคอยให้การสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือเรานะคะ ต้องบอกแบบนี้เนาะสำหรับคนมีนเนาะ ถ้าดูมุมดาวแล้วมุมดาวตีเทพของคุณยังไม่ได้ยังไม่ได้โอเคเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีดาวพฤหัสนี่แหละ ที่คอยพยุงคุณนะสำหรับคนมีนในปีนี้นะคะ ต้องรอราหูย้ายออกอะคนมีนอะ รอราหูย้ายออกจากการทับลัคนานะคะ แต่เดี๋ยวราหูย้ายออกเสาก็จะมาทับแหละทีเนี้ย นะคะสำหรับคนมีน แต่ว่าเสาทับเนี่ยแม่หมอว่ามันมันไม่หนักเท่าราหูหรอก เพราะว่าเสาเข้ามาจากเจ้าเรือนที่ดี ภพลาภะนะคะภพลาภะแต่ว่า เขาก็จะนำนิสัยของเขามาด้วยเนาะดาวเสาร์อ่ะมันก็เป็นเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลนะคะ ความคิดมากคิดเยอะนั่นแหละนะคะ แต่มันไม่ร้ายเท่าราหูนะ เพราะว่าเสามาจากเจ้าเรือนที่ดี แต่ราหูนี่คือแบบมาจากภพวินาศเลยนะคะ แล้วก็ทับอาทิตย์เดิมในพื้นดวงของคุณด้วยนะคะ ดังนั้นคนลัคนาราศีมีนนะคะ สิ่งที่ต้องบอกคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือ อย่ามัวเมาลุ่มหลงอะไรมากนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ยังไม่เจอเรื่องของ คดีความ ยังไม่ได้เจอเรื่องของมิจฉาชีพมาหลอกมาโกงอะไรในช่วงนี้นะคะ ดังนั้นแม่หมอก็จะบอกคุณว่าให้ระมัดระวังตัว อย่าไปเชื่ออะไรมาก ถ้าใครที่ชวนลงทุนอะไรในช่วงนี้นะคะ ได้ผลกำไรดีตอบแทนนู่นนี่นั่น อย่าเพิ่งไปเชื่อนะ อย่าเพิ่งไปเชื่อ ให้เราพิจารณาดีๆนะคะ หรือว่าถ้าคุณสนใจจริงๆ อยากจะลงทุน หุ้นหรือว่ากองทุนเนี้ยนะคะ อยากจะลงทุนในส่วนของตรงนี้มากๆเลยนะคะ เราก็ต้องคิดทบทวนก่อน เราอย่าเพิ่งใจเร็ว อย่าเพิ่งกระโดดไปเล่น อย่าเพิ่งกระโดดไปลงทุน ให้รอดูสถานการณ์สัก สองสาม เดือนดูสิ อ่ะ อย่างน้อยๆสองสามเดือนหรือสี่เดือนก็ได้นะคะ ว่าดูสถานการณ์ว่ามันเป็นยังไงนะคะ อย่ารีบนะคะ ต้องบอกแบบนี้สำหรับคนมีนนะคะ ในส่วนเรื่องของอื่นๆนะคะ ที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการทำอะไรที่ผิดกฎหมายสำหรับคนมีนนะคะ เวลาทำอะไรนะคะ การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ทุกอย่างของคุณนะคะ จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ไม่ผิดหลักศีลธรรม ไม่ผิดกฎหมายนะสำหรับคนมีน เพราะตัวคุณนั้นเสี่ยงที่จะโดนคดีความสูงมาอันดับต้นๆ ใน สิบสอง ลัคนาราศีนะคะ ราหูทับอาทิตย์เดิมนะคะ เสี่ยงมาก ดังนั้นต้องระวัง มันไม่ใช่แค่ลัคนามีนนะคะ ราศีมีนเช่นกัน ใครที่เป็นคนลัคนา ใครที่เป็นคนราศีมีนก็ระวังเช่นกันนะคะ เวลาคุณไปเม้นโซเชียลโซเชียลเนี่ย คุณอย่าไปเม้นอะไรที่มันแรงๆ หรือว่า พาดพิงถึง บุคคลอื่นในแง่ที่เสียหายนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะโดนฟ้องร้องดำเนินคดีความได้นะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนมีนเนาะนะคะ ให้อยู่เฉยๆให้อยู่ดีๆให้อยู่สวยๆอยู่งามๆนะสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะบอกทั้งท่านชายท่านหญิงคนลัคนาราศีมีนนั่นแหละนะคะ แต่ว่าถ้าเราแบบควบคุมไม่ได้ดวงมันแบบ เหมือนแบบ มีพื้นดวงมาแบบเนี้ยแม่หมอนะคะขนาดอยู่เฉยๆยังโดนคดีเลยอะไรประมาณเนี้ย มันก็ยังมีคนช่วยอยู่นะคะไม่ต้องห่วงพฤหัสเขายังอยู่ภพที่ดีแล้วก็สัมพันธ์ลัคนาคุณ เรียกว่าพี่ๆน้องๆนี่แหละจะช่วยแล้วก็เพื่อนฝูงนี่แหละจะช่วยเหลือนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะแต่เราก็ อย่าประมาทนะคะอย่าประมาทนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานการทำมาหากินหารายได้นะคะก็จะบอกว่า พยายามเดินทางบ่อยๆนะคะเดินทางบ่อยๆแล้วก็เน้นสื่อโซเชียลเยอะๆสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะแต่ว่าเวลาคุณขายของขายสินค้าอะไรเนี่ยนะคะ พยายามขายสินค้าที่มันเรียกว่าถูกกฎหมายนะคะจริงๆคนมีนอยากจะบอกมากๆเลยไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของแบรนด์คุณจะเป็นตัวแทนขายสินค้าต่างๆนะคะตรวจสอบเช็คให้ดีว่าสินค้าแบรนด์เนี้ยนะคะผ่านอย.หรือยังนะคะ มีเลขอย.ถูกต้องไหมนะคะหรือว่าคุณจะทำแบรนด์สร้างแบรนด์ของตัวเองขายสินค้าเนี่ยคุณจะต้องแบบจดเลขอะไรให้ถูกต้องนะเพราะว่าคุณเสี่ยงนะคุณเสี่ยงสูงนะคะที่จะโดนแบบว่า โดนคดีความนะคะคนมีนทำอะไรให้ถูกต้องเลยดีที่สุดนะคะแล้วก็ทำการตลาดผ่านออนไลน์นะเน้นงานออนไลน์เน้นขายต่างประเทศทางไกลนะคะจะดีที่สุดแล้วก็เน้นงานที่แก้ปัญหาให้กับบุคคลอื่นนะคะใครชอบเรื่องโหราศาสตร์ก็ทำได้ไปศึกษาเรียนรู้โหราศาสตร์ก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามุมดาวเป็นแบบนี้นะนะคะดาวลาภะเข้าภพวินาศดาววินาศมาทับตัวเองนะคะดังนั้นก็ต้อง ทำงานหรือว่าหารายได้ให้มันเข้ากับดวงเข้ากับดาวในช่วงนี้ด้วยสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ เน้นงานที่แบบแก้ปัญหาให้คนอื่นหรือว่าอยู่เบื้องหลังก็ได้นะสำหรับคนมีนแต่แต่แน่นอนงานของคุณอะไม่ได้อยู่เฉยๆแน่นอนแน่นอนนะคะต้องเดินทางต้องติดต่อประสานงานเยอะค่ะนะคะเป็นฝ่ายบูค่ะในปีนี้นะคะแต่ว่าเป็นต้องเป็นฝ่ายบูที่แบบว่าตรวจสอบได้ทำอะไรชัดเจนนะคะจะได้ไม่มีปัญหานะอย่าเป็นฝ่ายบูที่แบบว่ามีลับลมคมในนะคะเสี่ยงนะคะคนลัคนาราศีมีนต้องบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นแบบไม่ได้คาดคิด ทำธุรกิจทำอะไรต่างๆวางแผนป้องกันไว้ให้ดีที่สุดนะคะมันจะมีเรื่องที่คุณแบบว่าคือควบคุมไม่ได้อะนะคะควบคุมไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันอันนี้ต้องระมัดระวังเหมือนกันสำหรับคนมีนนะคะปีนี้ก็จะบอกว่าเกาะกลุ่มเพื่อนไว้ เกาะกลุ่มญาติพี่น้องไว้นะคะ เรียกว่าคุณจะมี connection ดีๆเยอะแล้วก็มีตัวช่วยในการแก้ไขปัญหาเพิ่มเข้ามานะสำหรับคนมีนนะคะ โชคลาภมีไหมโชคลาภถามว่ามีไหมถ้าคุณทำงานตามสายงานที่แม่หมอกล่าวมามีนะสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ ทำงานอะไรออนไลน์ค่ะ สินค้าค้าขายก็ค้าขายเกี่ยวข้องกับออนไลน์ หรือว่างานที่เป็นที่ปรึกษาอยู่เบื้องหลังได้ แก้ปัญหาให้กับบุคคลอื่นได้นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ หรือว่าโหราศาสตร์ได้นะสำหรับคนลัคนาราศีมีน มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็การงานมันจะต้องมีการสื่อสาร มันอยู่เฉยๆไม่ได้ค่ะ คนมีนอะนะคะ ต้องมีการเดินทางการติดต่อสื่อสารมี connection ค่ะ จะดีสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพ สุขภาพให้ระวังเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ต่างๆนะคะ โรคเรื้อรังนะคะที่มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะ เรื่องของความเครียดความวิตกกังวลต่างๆด้วยนะคะ ระวังเรื่องของชื่อเสียงจะมีปัญหาด้วยสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียง การได้รับความเสียหายในเรื่องของชื่อเสียงของคุณด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพระราหูทับอาทิตย์เดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นสถานะคนโสด แม่หมอมองว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะค่ะ ถ้าเป็นสถานะคนโสด ราหูทับอาทิตย์เดิมแล้วก็เล็งไปที่ภพปัตตนิของคุณด้วยนะคะ มันอาจจะมีแบบเจอเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบคลุมเครือค่ะนะคะ หรือว่าเป็นความรักที่แบบไม่เปิดเผยก็ได้เหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ ก็ดูๆไปก่อนนะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีมีนนะจริงๆคนมีนจะดีปีหกแปดนะ ปีหกแปดแม่หมอว่าถึงจะโอเคนะคะ อยากได้บ้านได้รถก็ปีหกแปดนู่นแหละนะคะ แล้วก็ความรักดวงความรักดวงความสัมพันธ์ก็ปีหกแปดเหมือนกัน ปีนี้แม่หมอว่ายังไม่โอเค รอพระราหูย้ายออกก่อนนะคะ พระราหูย้ายออกเสาทับลัก ถึงแม้เสาทับลักแต่ว่าเสามาจากเจ้าเรือนที่ดีแม่หมอว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคนมีแฟนมีคู่นะคะ ก็ระวังเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งเหมือนกันนะสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ ก็ต้องใช้สติเยอะๆในช่วงที่ราหูทับลัคนาของคุณนะไม่ว่าเรื่องอะไรทุกอย่างอ่ะคนลัคนาราศีมีน โดยเฉพาะคนโสดถ้าคุณไปรักไปชอบใครคุณอย่าไปแบบว่าหลงเขาหัวปักหัวปั๊มคุณต้องมีสติในการพิจารณาด้วยนะคะ เพราะราหูทับลักมันเหมือนเงามืดที่มาทับมาทับดวงชะตาของคุณ มันก็เหมือนจะเห็นอะไรแบบเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นอะไรมืดมืดมัวมัวไม่ชัดเจนนั่นแหละนะสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ แต่ว่าดาวพฤหัสก็เป็นแสงส่องทางให้กับคุณอยู่นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ให้มีสติทำอะไรเนี่ยคิดให้รอบคอบนะคะ อย่าใจเร็ว อย่าใจร้อน อย่าโมโห อย่าใจใหญ่ใจนักเลง ราหูทับลัคนาจะมีลักษณะนิสัยเหมือนพระราหู นั่นคือใจนักเลงใจเร็ว โมโหร้าย ให้ระวังเรื่องนี้นะคะ ให้ระวังที่ตัวคุณนั่นแหละนะคะ ถ้าเป็นคนมีคู่มีแฟนเนี่ยนะคะ อย่าไปใช้อารมณ์กับแฟนเยอะไป ไม่งั้นจะมีปัญหาได้นะสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ ความจริงถ้าอยู่เป็นเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยนะ ถึงแม้ว่าพวกดาวใหญ่ๆเขาจะอยู่ในภพที่เสียหรือว่ามาทับลัคนาเราอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเสียหายอะไรมากมายนะ ถ้าเรารู้ทิศทางของดาวนะคะ มันก็จะเหมือนกับเป็นการแก้เคล็ดภายในตัวอะไรประมาณนี้ ซึ่งแม่หมอก็แนะนำไปแล้วนะสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ และถามว่ามันจะรุนแรงไหมแม่หมอว่าเหตุการณ์ต่างๆมันผ่านไปได้นะคนมีนอะเวลาเกิดอะไรขึ้นอะเพราะว่าคุณยังมีพฤหัสสัมพันธ์รัก มีคนคอยช่วยเหลือให้ความร่วมมือให้การอุปถัมภ์อยู่นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังตัวเราเองนี่แหละนะคะ ดีที่สุดนะคะ เวลาทำอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการลงทุน ความรักความสัมพันธ์การเงินด้วยนะคะ ก็ใจเย็นๆใจร่มๆกันจะทำอะไรอย่าใจเร็วเพราะว่าราหูที่ทับลักเนี่ยมีส่งอิทธิพลให้คุณถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่าเอานิสัยที่ไม่ดีของราหูมาใช้ แต่ให้ใช้นิสัยที่ดีของพระราหูนะคะ นั่นก็คือปฏิภาณไหวพริบนะคะ และก็เอาสติปัญญาของดาวพฤหัสที่ยกหน้าลัคนาของคุณมาใช้ จะทำให้คุณเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงได้นะสำหรับคนมีนนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางค่ะนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะว่าต้องดูพื้นดวงด้วย ถ้าใครมีดาวตั้งรับที่ดี ก็ดวงไม่ได้เสียหายอะไรมากค่ะ แต่ถ้าใครที่มีดาวตั้งรับที่ไม่ดีเป็นคู่ศัตรูแล้วนะคะ ก็ระมัดระวังเยอะนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ แต่แน่นอนพฤหัส ยังส่งผลดีนะคะ ยังช่วยเหลือยังอุปถัมภ์ยังคุ้มครองดวงชะตาคุณอยู่ ดังนั้นแล้วก็ทำอะไรมีสตินะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอลาไปแล้วนะคะ ขอท่านโชคดีมีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ